ชื่อพัชรพรชัยราชนะคะ เป็นประธานกลุ่มของไพรพฤกษาสมุนไพรค่ะ ตำบลนาสักค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตัวนี้จะเข้าโครงการของกฟผ.นะคะ เป็นสบู่ที่ทำจากสารสกัดของเราก็คือดอกเทียนค่ะ เป็นสารสกัดที่เราทำงานวิจัยมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีคุณสมบัติช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ของเราทำเป็นสบู่ที่แตกต่างจากสบู่ของคนอื่นก็คือของเราได้ทำเป็นสบู่เจลลี่ค่ะ แล้วของเราก็จะมีวิตามินอ e ด้วยค่ะ เพื่อช่วยทำท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของชุมชนเรานะคะไพรพฤกษาสมุนไพรค่ะ สามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ